สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์อด V หนึ่ง นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสอง นะข่าวคริปโต สองพันยี่สิบห้า นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของ Vaulta นะ ไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่า ชื่อเดิมของ Vaulta นะก็คือ EOS Network นะ Vaulta Vaulta ตอนนี้เขาก็ หลายๆเว็บเทรดเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนชื่อเป็น Vaulta นะตัวย่อก็คือ A นะ วาฬเริ่มเข้ามาช้อนแล้วนะ หลายเว็บเทรดก็เปลี่ยนชื่อกันแล้วนะ Vaulta ตัวนี้นะ EOS เปลี่ยนเป็น Vaulta ชื่อเดิมนะ ตัวย่อก็คือ A นั่นเองนะ อันนี้ก็ประมาณสักสองวันที่ผ่านมานะใน Binance อันนี้เรียกว่า Binance หลักละกันขี้เกียจไม่ชอบ Binance Go เขาชอบเรียกว่า Binance Go นะอ่า Binance หลักนะก็มีการขึ้นคำสั่งตรง Margin อ่า EOS นะ ก็ทำจะทำการยกเลิกจะทำการดิสนั่นเองนะ เอาออกนะ ตอนแรกก็ไม่รู้สาเหตุไปมาก็เริ่มรู้สาเหตุแล้วนะ อ่าแล้วสักพักก็มีข้อความมานะว่าที่อันนี้เป็นข้อความจาก Binance ไทยนะอ่า Binance ไทยจะรองรับ EOS นะ จะเปลี่ยนเหรียญเป็น Vaulta ตัวย่อก็คือ A นั่นเองนะ ก็ เป็นข้อความว่าเราจะเปลี่ยนชื่อเหรียญนั่นเองนะอ่าเป็นนี่นี่จะไปการสวาปเหรียญด้วยนะ อ่ะไปดูที่อันนี้เป็น X ของเขานั่นเองนะอ่า Vaulta นะก็จะเป็นย่อเดิม EOS นะฮะเว็บสามอะไรก็บาบาบาไปนะ ก็จะเป็น Vaulta นะวงเล็บ EOS นะ ก็จะเป็นการ swap เหรียญ EOS นะหนึ่งต่อหนึ่งก็คืออันทั้งหมดมันจะมี สองพัน ล้านนะ ตอนแรกผมไม่มั่นใจว่ามันจะลดมูลค่าเหรียญหรืออ่าเท่าไหร่แต่อันนี้มูลค่าเหรียญยังเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนเดิมนะ เริ่มเปลี่ยนชื่อแล้วนะหลายๆเว็บเทรดนี่ก็เริ่มเปลี่ยนอ่า บิต เอ็ม เอ อาร์ ที นะหลายๆเว็บเทรด เอช ที เอ็กซ์ นะหลายๆเว็บเทรดเริ่มเปลี่ยนชื่อแล้วนะ KuCoin นะก็เปลี่ยนชื่อตามนโยบายนะ แล้วก็มีปริมาณการซื้อขายของ เรียก Vaulta เพิ่มขึ้นนะ ไปดูกันสักเล็กน้อย อ่ะ Vaulta วันนี้ก็ปรับตัวขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะบน CoinMarketCap นะ ปรับตัวขึ้นมาวันก่อนน่ะไม่ใช่วันก่อนช่วงสักสองสามวันที่ผ่านมาตอนที่ที่ตลาดพีคๆเนี่ยขึ้นไปแบบโอ้เกือบแตะหนึ่งดอลลาร์แล้วก็ล่วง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 ลงมาเลยนะ สักพักเนี่ยโอ้โหล่วงไปถึงประมาณสัก อ่าน่าจะ เจ็ดจุดห้า หรือเปล่านะไม่มั่นใจนะ ล่วงลงไปนะ แล้วก็มูลค่าวันนี้ก็อู้ทะยานเร็วมากนะก็สองร้อยกว่าล้านแล้วสองร้อยสามสิบแปดล้านแล้วนะ อุปทานอีก สองพัน อ่า สองพันสิบ ล้านนั่นเองนะนะ ก็มีแนวโน้มที่จะพุ่งทะยานได้นะ ก็ใครจะลงทุนก็ระมัดระวังด้วยนะกันนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ชักชวนเรื่องการลงทุนนะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะ Binance นะเว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็ Binance ไทยนะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย